สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาเล่นสตอมเก็บทกาวกันแบบหนึ่งวีหนึ่งแล้วก็สองวีสองซึ่งอยู่ที่บ้านนะครับว่าวันนี้จะมีเวลามากแค่ไหน โอเคมาทุกคนมันเริ่มกันเลย เริ่มสิ อ่ะมาแล้วอ้าวยังไม่มาอีก เออตายแล้ว ไม่เป็นไรทุกคน ผมจะนั่งกินเฟรนช์ฟรายส์ อืม อืมน่ากินน่ากิน น่ากินไหมทุกคน น่ากินจริง อือ พร้อมต่อย มาเลย ฮึบ แดดอ้อมหลังโอ้ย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  โอ้ยอ้อโอ้ย อิช อิชอิช อิชโอ้โอ้เอ้ารอบแรกผมอาจจะยังไม่ชินทุกคนไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไงผมก็ต้องชนะ เออผมว่าเราผมไม่น่าได้ชนะแล้วแหละน่าจะได้ตาย ทำไมเขาเชี่ยวชาญอะไรอย่างนี้ โอ้เขาไม่แหลกดออ่ะ หนึ่งสองสามฮึบย่ำโอ๊ย บ้า ตอนนี้นะครับคน ทุกคนจะได้เห็นคอมโบทั้งหมดที่ผมดูไหม อืออืออือ อย่างชัดเจน เพราะการสู้นี้ โอ้ โดนเคาน์เตอร์ โอ้ผมจะตายแล้ว ผมโดน skill อีก skill เดียวของกาโร่คือผมตาย โอ้ จบไม่ไม่จบ อือ ยังไงเขาก็ต้องตายทุกคน ยัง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 อือ ปื้บอีกที ฟาร์มฟาร์ม ulti ทุกคน ไปต่อทุกคนนั่งกินเฟรนช์ฟรายรอ ผมตายนี่นะฮะแตกเลย โอ้ โอ้ ผมว่ารอบนี้ผมไม่น่ารอด ถือว่าคนนี้เก่งนะทุกคน ต่อยขึ้นโอ๊ะจับไม่ได้ หนึ่งสองสาม ฮึบ ปัง ฮึบ สอง หนึ่งสองสาม แฟว โอ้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 เขาอัดกำแพงอะทุกคนไม่ยุติธรรม นะเขาอัดกำแพงผมแก้แค้น โอ้ อา ผมโดนฆ่าเพราะผมโดนอัดกำแพงเยอะเกินไป ได้รอบนี้มาใครเปิดอันติก่อนคนนั้นได้เปรียบรอบเนี้ยผมต้องคอมโบเขาจนเขาขยับตัวไม่ได้ อ่าจบ แฟว ฟึบฟึบ เฮ้ยนอนหลัง เป็นการสู้ที่ดี เป็นไฟ ได้เป็นก้อนเลย โอเคทุกคนรอบนี้ผมจะมาต่อเลยนะครับโหคนนี้ดูโหดนะเนี่ยเขามีกี่เท่าไหร่กันเชียว อืม สิบห้า แต่ว่าก็ไม่น่าโหดมากหรือว่าอาจจะโหดสุดๆ แต่อีกสองรอบหลังเดี๋ยวผมจะไปเล่นทีมโอ้โหผมเกลียดตัวนี้มาก ผมคอมโบแบบทิ้งๆก่อน อึ๊บสอง อึ๊บ หนึ่งสองโอ๊ยโอ๊ย ถ้าผมใช้ตัวนี้แล้วเผลอเคาน์เตอร์แม้แต่รอบเดียวจบเลยนะทุกคน เคาน์เตอร์พลาด โอ้อุตส่าห์ได้ ผมว่าไงผมก็ชนะทุกคนคนนี้ หนึ่งสองสามปึ๊บต่อยเอาผิด ผิดแพ้ โอ้ยแดดอ้อมหลัง อือ เฮ้ยกันได้ โชคดี โอ้ย ตายเหอะ ตายให้ที ขอเหอะ ตาย ตายให้หน่อย ตายให้หน่อย ผมเลือดเท่าเขาแล้ว โอ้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 ผมตายแน่ โอ้เกือบเกือบเผลอใช้เคาน์เตอร์แล้วรอบหนึ่ง ถ้าตะกี้เขา เนี่ยเขากระโดดเยอะอะ ผมใช้คอมโบไม่ได้อะ อืมอืม เอออู มาทุกคนแค่รอบแรกผมไม่ยอมตายง่ายๆอยู่แล้วครับ รอบนี้เขาเหมือนได้อะ ไม่ดีนะเนี่ย เขาได้แดดเร็วอะผมไม่ชอบเลย อ่าแดดเร็วหมดแล้ว อ้าว โอ้โห เป็นการเล่นที่ยาวนาน นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมไม่ชอบโซนิก เนี่ยเนี่ย ผมไม่ต่อยไม่โดนเองหรือเขาแดดก่อน อุ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมตายแน่เลย โอ้ตายแล้วตายจริงตายจริงผมตายจริงอู้อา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 อาอู้อาอู้อู้อย่าถีบแล้วอู้ แอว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  ฟิว เดี๋ยวจะใช้จังหวะนี้ เราดูสิ ใครจะได้ดีกว่ากันอ่ะโอ้ ระหว่างโซนิก กับกาโร่ กาโร่กับโซนิก โห มันแดดสบอยเลย เหลือให้เราบ้างสิพวก ให้ตายไปเถอะ ยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย มันยังรอด มันเป็นไปแต่ไง โอ้ยรำคาญทุกพื้นเลย ยังเหลืออีกสองตาเนี่ยโอ้ ผมยอมตายเลยดีไหมทุกคน เนี่ย เวลาผมสู้กับโซนิกมันจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยทุกคน โซนิกมัน warp เร็วอะ แต่อันนี้มันคือไม่ได้ warp นะตอนเนี้ย ผมต่อยไม่โดน โซนิกทุกคนที่ผมเจอคือเป็นแบบนี้หมดเลยทุกคน มาผมยอมแพ้เลยไหม ยอมโดนฆ่า ใช่คน เอ้ย เขารู้ใจ โอเค ทุกคนเพื่อสองตาของทุกคนผมยอม อาจจะเป็นคลิปที่ยาว เขาพิมพ์ว่าอะไร โอ้ยเขาสงสารผมด้วย ผมซึ้งจังเลย เอาคิวผมไป มันก็ไม่สงสาร ช่าง โอเคผมได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นคู่แล้วโอ้ สุกุนะกับโกโจ กากเลือดแล้ว ผู้ชายคุณใสหนีแล้วว้า สุกุนะโกโจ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  ไม่เป็นไรทุกคนคนนี้คงเก่ง ผมจะสู้กับสุกุนะ ราชาคำสาป มา โอเคผมเชื่อแล้วราชาคำสาปจริง เฮ้ยเดี๋ยว แฮก แฮกทุกคนผมเจอแฮกหนักกว่าเดิม ผมเจอโกโจ ผมเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด ทำไมมีโกโจอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ มันเป็นไปได้ไง เฮ้ยอย่างน้อยผมก็ต่อย สุกุนะ แฮกทุกคน เขามันแฮก ผมต่อยไม่ได้เลยอะ โหแย่มาก แย่สุดอะ ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ โอ้โห แฮก ผมต้องป้องกันตลอดกาล มันแฮกเพื่อน มันแฮกผมจะสู้ไง เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดแล้วหนึ่ง สุกุนะมาเต็ม อย่าเปิด Infinity นะโกโจเฮ้ยสุกุนะ ที่เป็นโกโจ เออ อุ้ยตายแล้ว ตอนนี้โอ้ โอ้ โอ้ ไอ้สุกุนะ ทุกคน ใครเห็นคลิปนี้จำชื่อเขาไว้เลย Easy easy ผมหวังว่าผมจะไม่ได้แข่งกับเขาอีกออกไปเลยโกโจ เพื่อนออกไปกันเราจะไม่แข่งกันกับมันแล้ว ขอคนอื่น ให้ทุกคนได้ดูอย่างสนุก เอ้ยเปลี่ยนคู่แล้วทุกคน รอบนี้จบก็คือจบเลยนะครับเพราะผมบอกแล้วอย่างละสอง ไป โอ้ ตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังจะมาลุ้นกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้น่าจะสักสองนาทีนะครับ เพราะผมจะเร่งเลยนะครับ มาเพื่อนมาเล่นกัน เมื่อกี้มันแค่สกุนะ ไป ผมจะกำจัดภายในสองนาที ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่น่าโหด ถึงจะเป็นโซนิก กาโร่สู้กาโร่ไหม โอ้ยผมไม่อยากสู้กับโซนิก โอ้ย มันเล่นเป็นไหมเนี่ย ทุกคน โอ้โห แต่ละคน แต่ละคนที่ผมเจอวันนี้ ตัวฮาหมดเลย อืม ได้เวลากำจัดแล้ว ดีมาก มันยังไม่เห็นอีกแล้ว ก็ผมจะตายแล้วเนี่ย อ้อ โอ้ ทำไมเพื่อนคนนี้อยู่ดีเขาก็เปลี่ยนคนเรื่อยๆเลย ผมงง ไม่เป็นไร ผมไม่บ่น ผมโกรธแล้ว มาทุกคน คนนี้ผมจะเอาแป๊บเดียวเลย ถ้าสมแต่คลิปนี้ถ้าสมมุตินานไปผมก็จะหยุดตรงนี้เลยนะครับ กลางคัน ขอดูโซนิกดิ ผมว่ากาโร่ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก แต่โซนิกดิสิ มันกวน โซนิกมันกวนอะ จบ เนี่ย มัน runner จริงเหรอ โอเค ไม่แต่คลิปนี้จะจบนะครับ เพราะผมก็จะตายแล้ว เขาก็จะตายแล้ว ใครตายก่อน ผมจะจบคลิปเลย โอ้โอ้เอาอู้เอาอู้ ผมเกลียดเขาโอ้ แบะ นั่นไง ลาก่อนเพื่อน อู้อู้อู้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบายเย้ สู้ๆเพื่อน